สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราแอดทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ กับวันนี้ที่ไหนคะแอด
วันนี้เรามากันที่นี่เลยค่ะ ร้าน Watsons ค่ะ
แสดงว่ามีโปรโมชั่นดีๆ แน่ๆ ถ้าคุณผ่านมาที่นี่แล้ว
แน่นอนค่ะ บอกก่อนนะคะว่า Watsons ที่สาขาเรานะคะ มีทั้งที่ชั้น
ค่ะ
G และชั้น หนึ่ง ค่ะ ก็แวะมากันได้ค่ะ ชั้น G จะอยู่โซนอควาเรียมค่ะส่วนชั้น
ค่ะ
หนึ่ง จะอยู่หน้าโรบินสันค่ะ
วันนี้นะคะ พามาดูโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ Watsons Beauty
Racing Racing Sale
Leasing Sale Leasing Sale นะคะ เริ่มต้นที่
แปดสิบแปด บาทค่ะ
เห็นอยู่แล้วข้างหน้านี้นะคะอ่ะ
ใช่
งั้นก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะพาไปดูโปรโมชั่น เราขอย้ำอีกครั้งว่าศูนย์การค้าเรานะคะ ยังคงรักษามาตรการนะคะ ต้องรบกวนให้ลูกค้านะคะ ใส่แมสตลอดเวลา เว้นระยะห่างนะคะ หรือว่าถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถถามพวกเรามาได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหรือ
ใช่ค่ะ แอดมาได้ค่ะที่ at central underscore airport ค่ะอ่ะวันนี้เขาบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
Watsons เขายกขบวนสินค้า beauty มาให้เราช็อปกันเยอะมากค่ะแอดอ่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้น แปดสิบแปด บาทนะคะ ถึงวันที่ตั้งแต่วันนี้ไปเลยเนาะ ถึงวันที่ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไม่เสียเวลา พามาดูสินค้าแรกกันเลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ มาข้างหน้าเราก็เจอเลยค่ะ แปดสิบแปดบาท
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ กับตัวเช็ดเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าค่ะนี่เลยแปดสิบแปดบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูไปก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยแปด เอ่อ ราคาลดเหลือ แปดสิบแปด บาทนะคะ จากราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เอ๊ะ แอด เดี๋ยวก่อนนะคะ
ค่ะ
เหมือนเขาจะมีเพิ่มอะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างไหมคะ Shop and Chat หรือเปล่าสำหรับ Watsons
อ๋อใช่ ใช่ บอกก่อนเลย อ่ะ ให้ตากล้องแพนไปแล้วเราคุยเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ Watsons ที่สาขาค่ะ
ค่ะ
เขามี Line Official Account นะคะ แอดมากันได้เลยค่ะที่ at watsons underscore เชียงใหม่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ในใต้คอมเมนต์ให้
ใช่ค่ะ
แล้วมีเงื่อนไขไงบ้างคะแอด
เงื่อนไขนะคะก็คือเขาจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร แต่ถ้าคุณอยู่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร ไม่เป็นไรค่ะ แอดมาหาเขาบอกว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วคุณก็สั่งผ่าน ไลน์ Grab เอ้ย สั่งผ่าน ไลน์ ขอโทษทีค่ะ ผ่าน Grab Express ให้มารับได้ที่ร้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปส่งให้คุณถึงที่ค่ะ แต่คุณลูกค้าอาจจะต้องแบบชำระค่าส่งตรงนี้เพิ่มหรือใครที่แบบอยากออเดอร์เรามารับเองก็ได้นะ
ใช่ค่ะ สินค้าอ่า
บอกว่าแชทไปว่า เอ่อ ร้าน Watsons คะ
ค่ะ
อยากได้ทิชชู่เปียกสามแพ็คอะไรเงี้ยก็วนมารับได้เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาแล้วแจ้งสินค้าที่คุณอยากจะได้นะคะ หรือว่าวันนี้ดูที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่นี้
ใช่ค่ะ
แล้วมีสินค้าอะไรนะคะ ที่คุณ
ซ้ายไหนค่ะ
อยากได้นะคะ คุณก็แจ้งมาเลย
ใช่
ทางร้านก็จะจัดเตรียมให้นะคะอ่ะมาดูที่โซนต่อไปของเรากันเลยนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับโซนเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทนะคะ
ใช
บอกเล่ยว่าโซนนี้ก็ลดเยอะมากๆนะคะ อย่างโอเลตัวนี้นะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท
ค่ะ โอ
ลดเหลือ้เพียง
ส สองร้อยแปดสิบแปดบาทอืม
เห็นไหมคะว่าลดเยอะมากๆ ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ง่ายๆก็คือเพียงคุณเข้ามาที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีป้ายสีชมพูแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ามีชิ้นไหนที่ลดบ้าง เราไม่ต้องเดินหาให้ยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเคอะเขิน
ใช่
ก็มาดูที่ป้ายได้เลยนะคะอ่ะอย่าง
ใช่ ใช่
product ตรงนี้นะคะ ตรงหน้านี่มีให้เลือกเยอะจุใจแบบนี้เลยนะคะ อันนี้บอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วนี่ตามเขากระซิบบอกมาด้วยนะว่า อย่าลืมสมัครสมาชิกวัตสันด้วยเพราะจะบอกว่าได้รับข่าวสารก่อนใคร
ค่ะ
แล้วก็ได้สินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วย
มีเงื่อนไขในการสมัครยังไงบ้างคะแอด
ไม่ยากค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ค่าสมัคร ห้าสิบ บาทอะค่ะก็ง่ายๆเลยนี่จะบอกว่าลดกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ อือฮึ
อืมแล้วนี่ดูเห็นไหมอย่างตัวสินค้าตัวนี้
อ่าค่ะ
ถ้าบอกเลยว่าเป็นสินค้าเฉพาะ
ค่ะ
สมาชิกวสันต์เขาก็เหลือ สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ
ก็ใครนะคะสามารถสามารถเข้ามาสมัครได้เหลือแค่
นี่ นี่เป็น
ห้าสิบ บาทเอาค่าสมัครไม่เพียงแค่คุณจะได้ลดนะคะ
ใช่
ตามป้ายแบบเขียวๆแบบนี้ คุณยังได้ลดสินค้าในวสันต์อีกเนาะ ตามเปอร์เซ็นต์ของเขาไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะ
นี่ไงอะตากล้องอาจจะเลือกโฟมล้างหน้าไปใช้หน่อยนะวัสลีนเมนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือ แปดสิบแปด บาทเดี๋ยวเรา
วันนี้เงินเดือนออกด้วย
ขายต่อเลยอะขายค่ะ
วันนี้เงินเดือนออกด้วย เดี๋ยวตากล้องต้องแวะแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช
อย่างนี้นะคะ
่
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทก็ลดเหลือ แปดสิบแปด บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูสิคะแอด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ใช่อ่ะ
บาทก็เหลือเอ้ยแปดสิบแปด
ใช่
บาทเท่านั้นเอง
เนี่ยเจลแต้มสิวมิซูมิดีมาก แอดชอบ
ค่ะ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองค่ะ
ร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะอ่ะเดี๋ยวเราวนมาทางนี้กันบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูโซนไหนกันต่อเลยคะสำหรับสาวๆ อ่ะ โซนไหนดีแอด โซนนี้เลย
นี่เลยเราต้องแบบยังไงก็ต้องไม่หยุดสวยก็ต้องแต่งกันนิดนึง
โซนบิวตี้นะคะอ่ะ มาเลยสำหรับนะคะ โซนนี้นะคะ เป็นโซนลิปสติกนะคะ ลดเหลือ แปดสิบแปดบาท
เมคอัพ
จากราคา
ใช่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ แบรนด์นี้ค่ะ สาวๆเขาชอบกันมากนะคะโฟร์
ค่ะ
ยู ทู
อ่า
จะบอกว่า ซื้อเนี่ย ราคา แปดสิบแปด บาท เอาไปลองหลายๆสีกันได้เลย
ใช่
อ่า
ค่ะมาดูกันได้เลยนะคะ
ใช่
สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่ร้านนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไร
สามารถแอดไลน์นะคะ วัตสันแล้วสั่งสินค้านะคะ ตามที่เราไลฟ์อยู่เนี้ยแคปมาก็ได้แล้วก็แอดไปถามเขานะคะ
ใช่
แล้วก็เขามีบริการส่งนะคะ
ว่า
ภายในหนึ่งรัศ
ใช่
รัศมี หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยเขาส่งฟรีนะคะแต่หลังจาก
ใช่
หนึ่ง กิโลเมตรกิโลเมตรก็ต้องขออนุญาตให้สั่งผ่านไลน์
ใช่
สั่งผ่าน Grab Express ค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ค่ะ ผ่านร้านนะคะ แล้วเดี๋ยวร้านจะไปจัดการเรื่อง
อ่าใช่
Grab ให้อ่ะอย่างลิปตัวนี้บอกเลยว่าได้เป็นทั้งตัวแก้มแล้วก็ลิปสติกนะคะเหลือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แปดสิบแปด บาทจาก สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
คุ้มมากๆ two in one
คุ้มคุ้มดูดีสีมีทั้งหมด
ก็มีให้เลือกเยอะแบบนี้นะคะ
เก้า สีนะคะ
อ่ะ แล้วก็โซนต่อไปนะคะ
อ่า
โซนของ Maybelline นะคะ ก็ลดเยอะมากๆเช่นกันนะคะ จาก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็ลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ
ใช่ค่ะนี่ทั้งตัวลิปสติกนะคะ ตัว
ค่ะ
อ่าอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ก็เหลือ
ค่ะ
แปดสิบแปด บาท โอ้ยเยอะมากอ่ะ
แล้วก็แอบกระซิบนะคะว่าบางตัวที่เขาไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นเขาก็จะมีเซลล์อยู่ด้วย
ค่ะ
ก็ลองมาดูได้นะคะ
ใช่ ดูป้ายแดงอ่ะ ค่อยๆแบบดูแล้วแคปก็ได้ถ้าภาพไม่ชัดแคปมาถามก็ได้ค่ะว่าสินค้านี้ลดเหลือกี่บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลองดูค่ะลองดูอ่า
อ่า ดูกันต่อ
นี่นะคะ โซนนี้นะคะก็จะมีทั้งเซลล์และโปรโมชั่น อ่ะ มาดูที่ตรงนี้กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยมีทั้งโปรโมชั่นราคาสมาชิกและก็ราคาเซลล์ เดี๋ยวให้ตากล้อง
ใช
pan ไปเลยนะคะ
่ ใช่
มีอะไรบ้าง
ตัวนี้อะไร
อันเนี้ยจากราคา เก้าสิบเก้า บาทก็เหลือ แปดสิบแปดบาท
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือตัวนี้ค่ะ
อันนี้อ่าตัวนี้ค่ะ อ่ะ
ใช่ใช่อันนี้
ของมิสทีนตัวนี้นะคะ
อ่า อันนี้ดินสอเขียนคิ้วเหลือแปดสิบแปด
ดูอันนี้สิ
อันไหนคะ
แอด ราคาสมาชิกจากเจ็ดสิบเก้า
Cutie Color
เหลือ สิบแปดบาท
สิบแปดบาท ถูกมากค่ะแบบนี้ต้องรีบสมัครสมาชิกวัตสันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าคุ้มคุ้มสุดๆค่ะ อ่า
อ่าพาดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ นี่เรามาเอาใจคนที่ชอบรักสุขภาพของผมกัน่บ้างนะคะ
ใช
นี่เลย
นี่ค่ะ เริ่มต้น
วันนี้ ที่ แปดสิบแปด บาท เห็นว่าตัวหมักผมมันดีมากเลยนะแอด
ใช่ค่ะ
นี่มีทั้งอะไรบ้างอะอ่า แตงโมใช่ไหม
ค่ะมะพร้าว
มีทั้งมะพร้าวอะโวคาโด
ค่ะ
แล้วก็ไผ่
ใช่ค่ะ
แบมบู
ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วชื่อสูตรจริงๆเขาคืออะไรนะคะ
ใช่เดี๋ยวอาจจะอ่านตามนั้นก็ได้เนี่ย strengthening อ่ะอันนี้เพื่อผมแข็งแรง
<laughs> ค่ะ
อันนี้เพื่อผมนุ่มว่าไป
สำหรับคนรักสุขภาพผมนะคะ ก็ต้องโซนนี้เลยเริ่มต้นเหมือนเดิม่ค่ะ
ใช
แปดสิบแปด บาท แล้วก็มีราคาเซลล์แบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
รวมถึงราคาสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ อันนี้ตัว House Brand ของอ่าวัสันเนาะ แล้วก็ตัวแบบ
ค่ะ
Inter Brand ก็มีแบบลดเหลือ สองร้อยแปดสิบแปด เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
นี่
เดี๋ยวให้ตากล้องแพลนไปเลยนะคะ
ตายละเดี๋ยวไลฟ์เสร็จนี่อาจจะต้องแบบช็อปสินค้าสักนิดนึงละ โอ
ใช่ค่ะ
้
เราพลาดอะไรล่ะคะ
แอดขอแบบซ้ายมือนิดนึง บอกก่อนแอดว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าที่
อ่ะ
อ่า เขาฮิตกันมากดูสิเห็นไหม เหลือเท่านี้แล้ว อันนี้แอดจะบอกว่าราคาพิเศษคือ
อืม
อ่า ครีมเปลี่ยนสีผมแล้ว
ค่ะ
Blackpink เขาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแอด
เขาก็ต้องจัดแบบนี้นะคะ
ใช
แล้วถึงจะไม่มีป้ายชมพูราคาร่วมโปรโมชั่น
่
แต่เรามีป้ายสีแดงก็คือราคาเซลล์นะคะ
ใช่
สามารถมาดูกันได้เลย
ใช่แล้ว
ตอนนี้ยังเหลือสินค้าอยู่นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งว่าที่เรามีทั้งสองสาขาเนาะ ก็ลองไปเดินดูได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ราคาสมาชิกช่วงนี้ก็แค่ ห้าสิบ บาท
ใช
แต่คุณใช้ในระยะยาวนะคะ
่
ก็ลดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ มาสมัครกันเลย
เยอะมาก
อ่ะ ต่อค่ะ อันนี้เป็น
ๆเราอาจจะไม่ได้พูดทุก product นะคะแอดเนาะ
ใช
เราก็จะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ
่
เพราะมันค่อนข้างจะเยอะมากๆ
ใช่ ค่ะ ดูสิ สีป้ายสีชมพูนะคะ แล้วก็
สีแดง
มีเลขแปดแปดนะคะอ่า
สีเขียว ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนไหนดีคะแอด
เดี๋ยวเราพาไปดูตรงโซน อ่า อะไรนะ สกินแคร์ไปทางนู้นกันเลยค่ะ
อ่า สกินแคร์นะคะ
อุ๊ยแอดแอบเห็นแบบตัวไม่ใช่ค่ะเดินไปค่ะอันนี้แอดจะเมาส์แอดจะเมาส์ให้ฟัง
<chuckles> ค่ะค่ะ
ไอตัวอ่าล้างน้ำอ่าล้างคอนแทคเลนส์ตอนนี้ก็ลดเหมือนกันแต่ละเดี๋ยวแอดต้องซื้ออ่ามาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้
อ่า มาตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูว่ามีอะไรที่ลดบ้าง เพราะว่าตรงนี้สีชมพูยาวเป็นแถวเลยค่ะ ด้าน
ใช่แล้ว
ทางด้านบนนี้นะคะ อ่ะ
นี่ค่ะ
ดูกันไปเลยค่ะ
ใช่มีทั้งสินค้าสีชมพูเนาะแล้วก็มีทั้งสินค้าเซลล์เยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่นี่ช่วงนี้ใครมีปัญหาสิวโซนสินค้าที่เป็นสกินแคร์ตัวดูแลผิวเกี่ยวกับสิวก็ลดราคาเช่นกัน
ค่ะ ใช่ เพราะว่าช่วงนี้นะคะสินค้าลดเยอะๆ
ใส่หน้ากาก
ลดเยอะแล้วเราเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากเนาะ
ค่ะ ใช่ ก็ใครถูกใจอันไหนก็แวะมาดูกันได้ค่ะนี่
ใช่ค่ะ หรือแคปมาก็ได้
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดใช่แล้วมาถามเรา
ถามที่ร้านเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์ให้
นี่ ใช่เดี๋ยวขอตากล้องวนขวานะคะแล้วก็ด้านหลังเลยวนขวาอ่ามาทางนี้อ่ามาทางนี้ค่ะ
อ่าที่เห็นแบบๆก็ราคาสมาชิกอะไรต่างๆนานาป้ายแดงเซลล์ก็ว่ากันไปนะคะ
อ่า ใช่ นี่เจอมาแอคชั่นนะคะก็ลดเยอะมากดูสิ
ค่ะ ลดแรงด้วย
สีชมพูทั้งแถบอันนั้นอาจจะแอบไปดูตัวเซลล์ของ
ตัวเซลล์นิดนึง
อ่ายูซรินยูซรินเขาก็เซลล์นะคะแอดชอบมากนี่เพราะว่าอย่างตัวพวกช่วยสิวบางคนก็ชอบยูซรินก็แวะมาซื้อได้ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ใครที่มีปัญหาสิวนะคะ
นี่
หรือว่าใครที่ไม่มีก็สามารถมาดูได้ เพราะว่า
ใช่
เขาก็มีจัดเต็มนะคะสำหรับทุกๆสภาพผิวให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะ
โอ้ยแต่ละมีแต่ของลดราคา
ใครนะคะที่สนใจสินค้าตัวไหนหรือร้านไหนอยากให้เราสองคนเนี่ยพาไปดูนะคะ ก็สามารถทักไลน์นะคะ แนะนำพวกเราสองคนมาได้เลยนะคะ
ใช่
ว่าอยากไปดู
ใช่ค่ะ
สินค้าอะไรร้านไหนมีโปรโมชั่นบ้างนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแอดแอบบอกก่อนนะว่าจริงๆตัวโซนวิตามินก็เซลล์เหมือนกันก็ลองแวะมาดูกันนะคะเดี๋ยวแอดอาจจะแบบแอบถ่ายแล้วใส่ไปในคอมเมนต์ให้นะ
ใช่ค่ะ อ่า หรือว่าอยากทราบสินค้าตัวไหนเพิ่มก็แจ้งมาได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นพวกวิตา
สกินแคร์เหมือนกันใช่ไหม่คะอ่ะ
ใช ใช่แล้วนี่
ก็มาดูนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาท
ใช่ค่ะ
ลด ลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วก็มีเซรั่มนะคะด้วยที่แบบลดราคาอุ๊ยคือแบบ
ค่ะ
จริงๆไอ้ที่ไม่ร่วมโปรโมชั่น Racing Sale อ่ะคือก็ลดเยอะนะ
ก็เซลล์อยู่แล้วค่ะ
ใช่เนี่ยดูสิ
รู้สึกว่าคุ้มเนาะ ทั้งร่างกายของเราเนี่ยมาในราคาพิเศษ
คุ้ม ใช่
เมื่อกี้ก็ผมไปแล้วนะคะ สุขภาพผิวก็ต้องดูแลด้วย
ใช่คืออากาศบ้านเราร้อนแล้วแดดแรงอ่ะจริงๆช่วงเนี้ยไม่ใช่ฤดูฝนเหมือนฤดูร้อนอยู่ดีก็ต้องมีครีมกันแดดกันบ้างก็มาอุดหนุน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บี โอ เรกันได้ที่วัตสันค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้ตากล้องแพลนไปนะคะ
อ่า
ใครนะคะที่ดูไม่ทัน
โอเค
ก็สามารถมาถามพวกเราได้ว่าอะไรลดบ้างไม่ลดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะถามได้เลย
ใช่ค่ะอ่ะตรงนี้เมื่อกี้ที่เราแวะอันนี้เขาเรียงสีไว้ให้เลยให้ครบนะคะ
ค่ะ อือฮึ มีทุกสีค่ะเมื่อกี้อาจจะมีไม่มีบางสีอันเนี้ยมีทุกสีเลยนะคะแปดสิบแปดบาทนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็นี่อันนี้เป็นอ่าเจลล้างเอ้ยครีมเอ้ยสบู่ล้างมือของวสันจะบอกว่าสะอาดมากค่ะตัวนี้ค่ะแอด
ค่ะ สบู่ล้างมือค่ะ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วย
ใช่นี่ใครยังไม่มีติดบ้านนะคะหรือจะซื้อไว้ออฟฟิศก็ได้
หรือว่าใครที่เคยใช้อาจจะมาช่วยรีวิวใต้คอมเมนต์นี้หน่อยก็ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะมีอะไรมาแนะนำบ้างคะแอด
นี่เลยค่ะเราอยากจะมาพูดถึงนี่เลยโปรโมชั่นสินค้าแลกซื้อสำหรับสมาชิกวัตสันค่ะตอนนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะเป็นสมาชิกวัตสันแล้วก็ช็อปครบทุกๆสามร้อยบาทขึ้นไปค่ะบอกก่อนนะว่าสินค้าเซตนี้
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ถึงแค่สองมิถุนายนนี้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มีอะไรกันบ้างคะแอดเรามาดูกัน
ดูนะคะมีหลายตัวแบบนี้เลยนะคะอันนี้ดูแลตั้งแต่ผิวภายในภายนอกครบหมดเลยนะคะยกตัวอย่างอ่ะตัวนี้ก่อนเลยนะคะวาสล
ตัวไหนคะวาสลีนนะคะ
นครีมทาผิวนี่เลย
ใช่ค่ะตัวนี้แลกซื้อนะคะเหลือเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ไปทาผิวแล้วขอภายในบ้างค่ะ
อันไหนคะ อ่ะตัววิสตรานะคะก็ลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นจากสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะคือบอกก่อนว่าลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทุกอย่างในนี้นะ
ก็มีสินค้าเยอะมากๆนะคะอย่างซันซิลนะคะก็ราคาปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
เหลือแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วก็จะมีตัว Hair System นะคะ by Watsons ค่ะเป็นมาสคาร่านะคะ
ค่ะ
เหลือเจ็ดสิบเก้าบาทอ่าแล้วก็ตัว Arty Eyeshadow Palette นะคะเหลือแปดสิบเก้าบาทตรงนี้มีไหมอ๋อตรงนี้มีไหมเอ่ยอ๋อไม่มีไม่เป็นไรอ่ะคือสินค้าบางอย่างเดี๋ยวต้องมาดูที่หน้าร้านอีกทีเขาอาจจะไม่ได้วางตรงนี้อ่ะตัว
มาดูได้
Oral-B นะคะยาสีฟันเหลือหกสิบสี่บาทค่ะแอดอ่าแล้วก็ตัวอ่าครีมกันแดดนะคะเจอมาแอคชั่นนะคะเหลือห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
อือฮึ ค่ะ อืม ก็ลดค่อนข้างเยอะ
นี่ ใช่ลดเยอะมากอันนี้ก็ซื้อครบสามร้อยบาทนะคะหรือจะสมามาสมัครสมาชิกหน้าร้านได้เลยค่ะเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นคุณก็จะได้เป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ
ก็เดี๋ยวขอย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ที่เราสองคน
สักสักครู่นะคะอันนี้ก่อนค่ะแอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ร้านก็ฝากมาเหมือนกันว่าเป็นสินค้าแลกซื้อนะคะโดยที่ไม่มีขั้นต่ำแต่ต้องเป็นสมาชิกวัตสันคือไม่ต้องซื้อสามร้อยแต่คุณจะซื้อสมมติสินค้า
อ่ะอ่ะได้ค่ะ อ่ะ อือฮึ ค่ะ
สองสาม ชิ้นไม่ถึงสามร้อยก็แลกซื้อได้เลยนี่สี่สิบเก้าบาทนี่
อ่าค่ะ ก็คือราคาตามป้ายเลย
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นโฟมล้างมือนี่สามสิบสี่บาทค่ะจากหกสิบเก้าบาทค่ะแอดนี่ก็
มี
มาแลกซื้อกันได้
สำหรับราคาสมาชิกก็ย้ำอีกครั้งว่าห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะคะวันนี้เราพามาที่วัตสันนะคะซึ่งเขามีโปรโมชั่นนะคะ Watsons Beauty Racing Sale นะคะ ซิ่งสวยเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทนะคะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือราคาเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสินค้ามากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกวัตสันนะคะ มาสมัครกันได้ค่ะ ค่าสมัครเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เรายังมีบริการ
Chat and Shop ค่ะ เพียงแอดไลน์สาขานะคะ ได้ที่วัตสัน underscore เชียงใหม่ สอง นะคะ จะมารับเอง แต่ว่าเราไลน์มาให้เขาจัดเตรียมสินค้าไว้ให้ก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าสามารถให้ทางร้านเนี่ยนะคะ ไปส่งในบริเวณไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ส่งฟรี แต่หลังจาก หนึ่ง กิโลเมตร หรือมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็ต้องสั่งผ่านทางไลน์นะคะ แล้วก็ใช้บริการของทาง Grab Express นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่ ก็แวะมากันได้นะคะ หรือจะช็อปเองที่ร้านวสันต์ชั้น G ค่ะโซนอควาเรียมค่ะ
ค่ะ
หรือวสันต์ชั้นหนึ่งค่ะ โซนหน้าโรบินสันค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ ใครที่อยากจะมาทักทายแอดนะคะ คุยกันถามว่าตัวนู้นตัวนี้มีอะไรลดบ้าง ก็แอดมากันได้ค่ะ ที่ Line Official Account ค่ะ at central underscore airport ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าศูนย์การค้าเรานะคะยังรักษามาตรการนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า นะคะ ใครที่มาในศูนย์การค้าเรานะคะ ต้องพกแมสนะคะ เว้นระยะห่างและเช็คอินทุกครั้งนะคะ ผ่านแอปไทยชนะนะคะอ่ะวันนี้แอดมีอะไรฝากอีกไหมคะ
ไม่มีละค่ะ ก็อยากจะช็อปแล้ว เดี๋ยวต้องขอให้ตากล้องอ่ะเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆสินค้าเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ
ให้กล้องแพนไปเลยเนี่ยเผื่ออีกทีว่าแบบอุ๊ยลูกค้าไม่ทัน
สะดุดตาอะไรหรือเปล่า
ใช่
โอเคค่ะ
ใช่สินค้าเขาเยอะจริงอ่ะ
งั้นเราทิ้งท้ายไปโดยการให้ตากล้องแพลนดูสินค้า แต่เราทั้งสองคนต้องขอแอบไปสืบก่อนว่ามีอะไรที่เซลล์ เผื่อคราวหน้าเราจะพามาดู
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ